ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมมาก ๆ เลยนะครับและขอบคุณจริงๆสำหรับทุก ๆ ท่านเลยนะครับ ที่ดูรายการของเราอยู่ที่ช่อง สาม แห่งนี้ ความพยายามในการทำงานของเราทุก ๆ งานที่เกี่ยวกับครัวคุณต๋อย ยังคงเป็นมติเดิมอยู่คือต้อง
อร่อย
อร่อย และตอนนี้แน่นอนครับ ครัวคุณต๋อยยกทัพวันนี้วันที่
ยกทัพ สิบห้า แล้วนะครับ ก็จะยาวไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้เลยนะครับ เรามีนัดกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ที่ Alive Park Hall ชั้น G นะครับ
ยกทัพใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คุณผู้ชมกว่า หนึ่งร้อย ล้านค้า และที่ห้ามพลาดคือครัวคุณต๋อย Selected ครับ
แล้วผมอยากจะบอกนิดนึงนะฮะ เราจัดถึงวันที่ สิบเก้า เพราะฉะนั้นจริงๆก็ใกล้สิ้นปี
ครับ
ท่านเกิดอยากจะให้ของขวัญปีใหม่ใครก็ตาม บางทีเอาของไปให้กันจะเป็นผลไม้เป็นอันโน่นอันนี้เยอะๆซ้ำๆไปบางทีนะฮะ
อืมอืม
แต่
ลองเอาอาหารไปให้เขาบ้าง
อืมอืม
อาหารก็ไม่เท่าไหร่นะแต่หนูถาม
ทั้งคาวทั้งหวาน
ถ้าสมมุติว่าอันตรายความรู้สึกหนูนะ
อ่ะ
ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หาผู้ย่าตายายที ไปไปซื้อที่นอนของเฮียตีอะ
เออเออใช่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 เออลืมไปเลย
เอาไปฝากปู่ย่าตายายนอนสบายแบบ
จริงจริงจริงใช่ใช่ใช่เฮียตีเฮียตีฮะ
จริง
ฮิโนกิ
คุณอนิรุทธจึงสุดประเสริฐคิโนกิเขาเนี่ยของเขานี่พูดจริงๆนะท่านผู้ชมดีจริงพวกเราทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่พูดเลยนะฮะใช้ของเขาหมด
ดีมาก
เราใช้หมด
นะฮะ
ใช่ฮะ
ทุกวันนี้ผมยังนอนอยู่เลยนอนที่นอนของเขาอะ
นอนแล้วมันสบายมันไม่เจ็บอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆจะไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่จะไปให้ใครทั้งหมอนทั้งที่นอนทั้งเครื่องของเขาอะไรก็เป็นของที่ประกันคุณภาพจริงๆเพราะฉะนั้นท่านไปเถอะครับครัวคุณต๋อยเนี่ยจนถึงวันที่
ครับ
สิบเก้า นี้ไม่มีผิดหวังฟิวเจอร์พาร์ครังสิต Alive Park Hall ชั้น G นะครับ
ครับ
ร้อยร้านค้านี่ลองนึกเดี๋ยวร้านละห้าเมนูพอนะซึ่งจริงๆมากกว่านั้นนะ
โห
มากกว่านั้น
มากกว่านั้น
ห้าร้อยเมนูแล้วครับที่ให้เลือกอ้ย่าพลาดนะครับ
โอ ครับ
และแน่นอนครับวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆในรายการที่จะมาพูดกันมันเป็นเรื่องที่พูดกันมาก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 ขึ้นไปทุกวันเลยความเชื่อ ความเชื่อที่เกี่ยวกับการดื่มน้ำมะนาวแต่เดิมทีเดียวเนี่ยเรารู้
ครับ
ถ้าพูดคุณไม่ต้องเอาความเชื่อใดเลยเอาไปที่เกิดขึ้นกับตัวเองถ้าดื่มน้ำมะนาวเพื่ออะไรของคุณคุณคุณดื่มเพื่ออะไร
ก็คือเจ็บคอ
ก็ถูกถูกคุณ
บำรุงเสียง
อ่าบำรุงเสียงแต่ว่าทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นจะเชื่อแล้วเจ็บคอไงถ้า
ของอาครับ
<coughs> กินน้ำมะนาวดีแต่เดี๋ยวนี้ความเชื่อกระจายใหญ่โตไปมากมายลองมาดูซิว่าจริงๆมันเป็นยังไงความเชื่อเกี่ยวกับการดื่มน้ำมะนาว
อ่า
บางคนบอกว่าการดื่มน้ำมะนาวเนี่ยช่วยดีท็อกซ์หรือว่าล้างสารพิษในร่างกายได้ดี มาฟังกันก่อนนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยอวัยวะภายในร่างกายเนี่ยมักจะทำงานด้วยกันเพื่อขับสารเคมีที่มีอยู่ต่างๆในร่างกายเนี่ยให้ออกไปครับ ไม่ว่าจะเป็นตับไตปอดหรือว่าผิวหนังเนี่ยต่างทำงานร่วมกัน การดื่มน้ำมะนาวนะครับ แค่ไปช่วยให้ระบบเหล่านี้ ทำงานได้ดีขึ้นเท่านั้นเองครับ ทีนี้มาดูว่าความเชื่อต่อมานะครับเขาบอกว่าถ้าดื่มน้ำมะนาวแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย เป็นด่าง
น้ำมะนาวมันมีค่า พี เอช ไงท่านผู้ชมจริงๆแล้วที่มันเป็นกรดก่อนที่จะถูกย่อย
อืม
ครับ
เมื่อร่างกายถูกเผาผลาญทำก่อให้เกิดผลพลอยได้
ครับจากอัลคาไลน์นะครับทำให้ปัสสาวะเนี่ยเป็นด่างมากขึ้นแต่มีผลน้อยมากนะครับต่อค่า พี เอช ของเลือด
เพราะฉะนั้นลืมไปได้เลย
ลืมไปได้เลยลืมไปได้เลย
มันน้อยมากน้อยมาก
ลืมไปได้เลยทีนี้
อ๋อ
ไม่ได้ช่วยฮะไม่ได้ช่วย
มาดู ใช่ครับทีนี้มาดูข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่ามีความเชื่อว่าน้ำมะนาวเนี่ยช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกายฟังดีๆนะ
อ่า
เออ
กระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกาย
เอ้ยกินไอ้นี่กินน้ำมะนาวด้วยเดี๋ยวจะได้เผาผลาญได้เร็ว
เออ
มะนาวไม่มีคุณสมบัติในการเผาผลาญร่างกายแต่อย่างใดครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำมะนาวในตอนเช้าก็ยังให้ประโยชน์ต่อร่างกายคนเราในหลายๆด้านนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับการเผาผลาญนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ไม่เกี่ยวเลยนะ
ใช่ครับ นอกจากจะทำให้ระบบการทำงานเนี่ยดีขึ้นยังช่วยควบคุมความอยากอาหารของเราด้วย
อ๋อ
นะครับโดยรับประทานก่อนรับประทานอาหารหรือว่าระหว่างรับประทานอาหารก็ได้จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มขึ้น
ภาษาทั่วไปภาษาทั่วไปคือกินน้ำมะนาวเยอะๆแล้วมันไม่อยากอาหารนะ
และช่วย มามันไม่อยากอาหารใช่ครับ
เอางี้ก็แล้วกันมันไม่อยากเหมือนเดิมฮะโอเค
ใช่ครับแต่ว่าการดื่มน้ำมะนาวทุกวันเนี่ยจะทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้น
อันนี้แน่นอน
ใช่
ใช่ครับและยังช่วยในการขับถ่ายพวกโซเดียมเนี่ยออกจากร่างกายด้วยลดอาการบวมน้ำได้เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุลดปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจและป้องกันนิ่วในไตบางประเภทนะครับ
ข้อควรระวังในการดื่มน้ำมะนาวนะฮะคือมะนาวเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็น
คือน้ำมะนาวมัน เปรี้ยวอ่ะเป็นกรด
เป็นกรด
อืม
นะครับมีฤทธิ์เป็นกรดดังนั้นเมื่อดื่มน้ำมะนาวไปแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องของการแปรงฟันทันทีนะครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ หลีกเลี่ยงการแปรงฟันทันทีโดย
<laughs>
เอาเหรอ
ต้องเว้นระยะห่างไว้อย่างน้อยสิบนาทีเพราะจะทำให้สารเคลือบฟันตามธรรมชาติหลุดออกไปด้วย
กร่อน
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้
ทีนี้ทีนี้อ้าวแล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราจะทำยังไง
ไม่น่าเชื่อ ดัดจริตว่ากินน้ำมะนาวเสร็จแปรงฟันเลยสักพักนึงอ๋อจ้าจ้าจ้าไปมีฟันน่ะ
ไม่ได้สารเคลือบตามธรรมชาติมันจะหายไป
เออ ฟันไม่สวยเลยคราวนี้
ทีนี้ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำยังไงรู้ไหมครับถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ล้างปากด้วยการบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด
แล้วค่อยแปรงฟัน
แล้วก็ค่อยไปแปรงฟันแค่นั้นเอง
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันมีอะไรก็ตามที่มันเป็นความชัดเจนแบบนี้ไม่ตรงกับความเชื่อของท่านเลยนะครับ
อ่า
ดูดีๆมันไม่ตรงเลยนะ
ใช่ใช่
ก็
ครับเอา
ใช่
ต้องเข้าใจทำความเข้าใจสมัย
เฉพาะ เข้าใจแต่ความเป็นจริง
แต่ที่ต้องเข้าใจนะคุณผู้ชมครับผมครัวคุณต๋อยยกทัพของเรา
ครับ
ครับ
สิบถึงสิบเก้าธันวาคมนี้
ครับ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่อะไรนะพี่นะ
ที่ Alive Park Hall ชั้นจี
เออ
ยกทัพใหญ่นะฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ร้านค้ากว่าร้อยร้านค้ากว่าห้าร้อยเมนูและยังมีครัวคุณต๋อย
ครับผม
Selected อีก
ของขวัญปีใหม่
อยากจะให้ของขวัญปีใหม่อย่างที่คุณโก้เพิ่งพูดไปนะครับ คุณตีฮิโนกิไปที่นั่นเพราะฉะนั้นที่นอนฮิโนกิหมอนฮิโนกิและเครื่องฮิโนกิทั้งหลาย
เหมาะมากเหมาะมาก
เหมาะมากๆที่จะให้ของขวัญคนในปีใหม่เป็นของดีจริงๆและการันตีอีกครั้งหนึ่งว่าระดับครัวคุณต๋อยอย่างแท้จริงพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ ครับ
เค้ก ข้าวผัดปลาทูก้างละลายครับ มันสวยจริงๆท่านผู้ชมมันสวยจริงๆเลย
คุณผู้ชมรสชาติอร่อยอร่อยจริง
พอไม่มีก้างไม่ต้องมานั่งแกะมันอร่อยมาก
จริง มันมีความรู้สึกเพียงแต่ว่าอยากจะปลดพิธีกรบางคนออกเลยด้วยซ้ำ
อ่ะครับ
ครัวคุณต๋อย